สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว ชุดกล่อง SHAD 3ใบของ V-STROM650 ตัวโฉม2นะครับ ตัวไฟ ตาเดียว2ชั้น เรามาดูกล่องข้างก่อน กล่องข้าง จะเปิดออกข้างรุ่นนี้ ด้านในจะมีตะข่าย กันของตกได้ วิธีเอากล่องออกนี่ง่ายมาก ดึงตัวนี้ ง้าง ยกออก อันนี้จริงๆแล้วมันคือ กระเป๋าเดินทางดีๆใบหนึ่งเลย คือเวลาจะไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะผมว่า ดีมาก ลืมให้ดูแหลกมาดูแหลกอันนี้เป็นแหลกข้างตรงรุ่น 4P ของแชดเขานะครับ จุดยึดก็จะตรงรุ่นเลย ไม่ต้องเจาะไม่ต้องซ้อนอะไรใดๆทั้งสิ้นเลย แล้วก็ยึดพักเท้า มียึดค้ำหลัง แข็งแรงมาก ใส่กลับ กด ล็อก กุญแจ ดอกเดียวสามารถใช้ได้ทั้ง3ใบ ถ้าสมมุติว่าเราใช้กล่องหลังเป็นพวกแชท48พวก GR อะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่กล่องหลังเป็น หลังของเขาคือ TR 48 คือความจุ 48 ลิตร ใส่กล่องใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้1ใบ นี่จะลกหน่อยเพราะว่าใช้งานจริง นี่สายนี้ไม่เกี่ยว <laughs> สายนี้ไม่เกี่ยวไม่มี กล่องนี้ก็คือกระเป๋าเดินทางดีๆอีกใบหนึ่งเหมือนกันนะครับ ที่ใช้งานเปิดสลักล็อก ดึงตัวล่าง มองตัวบนไว้ยกขึ้น อันนี้ก็คือ กระเป๋าเดินทางดีๆอีกหนึ่งใบ เวลาใส่กลับง่ายมาก กดลง แค่นี้ตึบแล้ว อันนี้ใส่เป็น ค้ำแหลกของ V-STROM ควรจะมีเพราะว่าแหลกเขาเป็นเหมือนพวกพลาสติกเหนียวถ้าไม่ใส่มันจะเด้งได้นะครับ อันนี้เป็นค้ำแหลกของโมโตสกิลทางร้านมีขายอยู่ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ 1,500 บาท ชุดกล่องทั้งหมดเดี๋ยวจะลงราคาไว้ในรายละเอียดนะครับ ก็ยังไงก็ฝากร้าน MT Shop 88 กล่องท้ายเมืองปทุมไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ